อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รัฐบาลโดยคสช.ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยกเลิกพูดตรงๆกันแล้วกันว่ายกเลิกคือจะไปเลิกกฎหมายก็คือเลิกองค์กรยุบยุบยุบทิ้ง
ครับยุบยุบทิ้ง
<laughs> สามองค์กรด้วยกัน ก็มีสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคม มีสภาพัฒนาการเมืองและคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย
ครับ
คุณอภิสิทธิ์มองว่าอย่างไร
ผมเรียนตรงๆเลยนะครับ สภาพัฒนาการเมืองเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่ต้นว่า ผมไม่ค่อยเห็นทางที่ องค์กรเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้มาก
ครับ
นะครับใครอยากจะคิดอะไรเชิงวิชาการการเมืองควรจะเป็นอย่างนั้นการเมืองควรจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่จะสามารถเอาข้อคิดข้อเสนอเนี่ยไปมีสภาพบังคับให้มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะ นักการเมืองหรือกระบวนการทางการเมืองคือผู้ที่ถืออำนาจอยู่ เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเอาละ ที่คิดเนี่ยตั้งใจดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ค่อนข้างที่จะไม่เป็น ไม่ได้ส่งให้เกิดผลอะไรเพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ติดใจว่า จะมีการยกเลิกหน่วยงานนี้ไปเพราะทำอะไรได้น้อยมากอยู่แล้ว สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคม เดิมเนี่ยก็ตั้งใจว่าเอาตัวนี้มาช่วยคานสภาพัฒน์ก็ได้ นะอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเองบอกว่าไม่งั้นทุกอย่างก็มาจากราชการหมดก็คิดว่าไปเอา อะไรต่างๆใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เป็นรัฐบาลมาก่อน
ภาคประชาสังคม
นะฮะข้อเสนอสภาเศรษฐกิจสังคมเข้ามาสู่คอรอมอแต่ละครั้งส่งให้หน่วยงานไปดูเนี่ยผมก็กล้าพูดอีกเช่นกันว่าส่งผลเปลี่ยนแปลงอะไรได้น้อยมากนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยการที่จะมามีคนอีกกลุ่มหนึ่งมาบอกว่า นโยบายต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะครับทั้งๆที่มีผู้บริหารที่โดยเฉพาะในยุคประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้ง มันก็ไม่เป็นจริงอีกนะครับที่จริงแล้วเนี่ยการรับฟัง เสียงของภาคประชาชน มันไม่ควรจะมา สรุปรวบยอดว่ามีองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ที่จะเป็นตัวสะท้อนผูกขาดอยู่แล้วมันต้องฟังจากความหลากหลายนะครับอย่างเช่นเนี่ยสมมุติเราพูดถึงโรงไฟฟ้าอ้าวฟังจากคนที่เขาทำงานด้านพลังงานทำจากฟังจากคนที่เขาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมนะสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมจะมาสรุปว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วแปลว่า หน่วยงานจะเป็นมันมันไม่มันมันไม่ค่อยเป็นจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็มองว่าการที่ยกเลิกไปเนี่ยก็ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ผมอยากให้ ระบบการรับฟังความคิดเห็นการเปิดโอกาสเนี่ย ให้มันกระจายออกไปอย่างกว้างขวางเนี่ยเรามาดูกันตรงนี้ให้มากขึ้น
คุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ย ผมสรุปได้ในใจว่าคุณภาพของการเสนอข้อเสนอของทั้งสภาพัฒนาการเมืองและสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจเนี่ย มันยังมันยังอ่อน มันยังไม่มีอะไรที่
ผมผมไม่ได้มองว่าตัวสิ่งที่เสนอเนี่ยคุณภาพมันอ่อนนะครับแต่น้ำหนัก ความเป็นไปได้ กลไกที่จะนำไปสู่
การปฏิบัติ
การปฏิบัติเนี่ย
ก็ก็อย่างนั้นก็คืออ่อนไม่ใช่หรือครับ
มันคือคือมันไม่ใช่ตัวคุณภาพคือมันไม่ได้หมายความว่าข้อเสนอเขาไม่ดีหลายเรื่องข้อเสนอเขาก็ดีแต่มันไม่มีพลัง
อ๋อแน่นอนเพราะ
แล้ว แล้วมันมีพลังไม่ได้ถูกไหม
ก็มีพลังไม่ได้เพราะกฎหมายก็ไม่ได้ให้อำนาจ
ก็ก็ถูกไงครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องตั้งคำถามไงครับว่าการจะสะท้อนความคิดเห็นเรื่องการเมืองก็ดีเศรษฐกิจก็ดีสังคมก็ดีมันจำเป็นไหมล่ะที่จะต้องบอกว่ามันมีอยู่หนึ่งหน่วยงาน ที่มาทำตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่จริงๆแล้วในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยการสะท้อนความคิดเห็นเรื่องเศรษฐกิจสังคม ก็อะไรองค์กรธุรกิจเขาก็สะท้อนได้มีสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าแรงงานก็สะท้อนมาสิครับผ่านสหภาพแรงงานอะไรต่างๆเปิดพื้นที่ ให้คนที่หลากหลายดีกว่าไหมที่จะไปคิดว่ามันจะมีสักหนึ่งองค์กรที่สามารถจะมาเป็นตัวแทนที่มาสะท้อนตรงนี้ได้ แต่ องค์กรสุดท้ายเนี่ยที่ผม อาจจะมองต่างจากสององค์กรแรกคือ คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ ผมว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างเทคนิค นะครับและผมก็อยากให้มี คณะกรรมการซึ่งมีความรู้ความสามารถเทคนิคทางกฎหมายเนี่ย ที่ อาจจะมาให้มุมมองที่แตกต่างไปจากหน่วยงานที่ทำอยู่ตามปกติไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาไม่ว่าจะเป็นอัยการ นะครับและที่ผ่านมาเนี่ย นะครับช่วงที่ อาจารย์คณิตเป็นประธานเนี่ย ผมว่าข้อเสนอของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่ออกมาค่อนข้างแหลมคม
อืม อืม
นะครับและมีประโยชน์ผมเลยสำหรับสามหน่วยงานนี้เนี่ยใจผมก็คือหน่วยเนี่ย ผมยังไม่อยากให้ยุบ
เป็นไปได้
แล้วแล้วผมยังมองด้วยว่า คณะกรรมการชุดนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ทำงานและเสนอเรื่องที่เป็นการปฏิรูปมากกว่าหน่วยงานที่ทำงานปฏิรูปในขณะนี้เกือบทั้งหมด
อืม เป็นไปได้ไหมว่าที่คุณอภิสิทธิ์พูดว่า คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยมีข้อเสนอหลายอย่างที่แหลมคมและก็เป็นประโยชน์ ก็เลยขัดแย้งกับ ตัวอำนาจที่แท้จริงคือกฤษฎีกาหรือคณะกรรมการที่อยู่ในกฤษฎีกา เพราะนั่นคืออำนาจของ จี โอ ก็คือของฝ่าย government ของฝ่ายราชการ
ครับ government
นี่เป็นติ่งออกมาเหมือนกับว่าเป็นคนนอก
ครับ
มันก็คล้ายๆกันแหละครับไอ้ไอ้เรื่องคนนอกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจก็ดีสภาพัฒนาการเมืองก็ดี ฝ่ายราชการเขาก็บอกว่าซ้ำซ้อนเขาเขาทำอยู่แล้วคุณมายุ่งอะไรกับเขาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าเพราะฉะนั้นเมื่อสมัยนี้เป็นโลกของราชการที่เป็นใหญ่ก็ต้องยุบพวกนี้ออกไป
ก็ ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าผมก็นึกว่ายุคนี้เขาบอกว่าเป็นยุคปฏิรูปไง
ก็ปฏิ
อาจารย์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 โปรดสังเกตนะ
ปฏิรูปรวมศูนย์ไงครับ
หน่วยงานแรกเป็นที่ปรึกษา
ครับ
นะครับหน่วยงานที่สองเป็นเรื่องการพัฒนา
ที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติพัฒนาการเมืองครับ
สังคม การเมืองแต่หน่วยงานนี้ปฏิรูป
อ่าเป็นคณะกรรมการปฏิรูปครับ
ปฏิรูปไม่ใช่พัฒนาไม่ใช่ให้ที่เป็นที่ปรึกษานะครับผมนึกว่าถ้ายุคนี้เป็นยุคปฏิรูปเนี่ย องค์กรอย่างนี้น่าเก็บไว้ นะครับเพราะผมก็พูดตรงๆขนาดนี้ผมก็ไม่เห็นงานปฏิรูปกฎหมาย อื่น ที่ กำลังจะมีข้อเสนอส่งผลอะไรที่ชัดเจนผมทราบว่ามีคณะทำงานอยู่ขณะนี้ที่ว่าจะไปไล่ดูว่ากฎหมายฉบับไหนควรเลิกหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นสิ่งที่คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายทำเนี่ยเป็นประโยชน์นะผมยกตัวอย่างรูปธรรมเลยนะครับ ตอนที่มีการพูดเรื่องของการ จะไม่ทำกองทุนการออมแห่งชาติ
ครับ
โดยรัฐบาลอ้างว่าไม่เป็นไรไปใช้กฎหมายประกันสังคมกฎหมายนึง คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเนี่ยเป็นผู้สรุปและชี้ให้เห็นว่ามันต่างกันอย่างไร นะครับผมว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็จริงอยู่นะอาจารย์คณิตก็คงถ้าอาจารย์ไปคุยด้วยคงต่อว่าว่าสมัยผมเป็นนายกหลายเรื่องเสนอมาก็ ไม่ได้ทำหรือทำไม่สำเร็จนะแต่ก็เป็นมุมมองที่เป็นประโยชน์นะอย่างตอนนั้นที่เสนอมาเรื่องเกี่ยวกับว่า
ครับ
ปัญหาการขอประกันตัว นะปัญหาการอะไรฮะตีตรวน นะครับถึงแม้อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ผมว่ามีผลพอสมควรทำให้เกิดมุมมองแล้วก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปได้
ที่คุณอภิสิทธิ์พูดมาเนี่ย ถ้าเขาเถียงว่า องค์กรพวกนี้มีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือการสรรหา ไม่ว่าจะเป็นสภาที่ปรึกษาก็ดีสภาพัฒนาการเมืองก็ดีหรือว่าคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ดี อีตอนที่สรรหาอีตอนที่กระบวนการในการได้มาเนี่ยมันมักจะ ภาคประชาชนพอออกมาเป็นคนที่ไม่ใช่ภาคราชการก็จะมีคนสอดแทรกเข้ามา คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายได้ยินมาว่ามันมีการล็อบบี้กันเรียบร้อยมีตัวคนเรียบร้อยว่ามีใครบ้างในชุดใหม่เพราะชุดเก่าหมดพอดีที่คุณอภิสิทธิ์พูดคือชุดอาจารย์คณิตก็พ้นไปแล้ว
ครับ ครับ
ชุดใหม่แม้กระทั่งบอกมาเลยว่าตัวสอเสือจะมาเป็นประธานเขาวางกันข้างนอกเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์กลัวไหมครับประเด็นนี้
คือถามว่าการกระบวนการสรรหาจะมีจุดอ่อนบ้างไหมก็มี นะครับ ทีนี้มันต้องตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าเวลาเราตัดสินใจว่าจะมีหน่วยงานไหนหรือไม่เราต้องดูว่าหน่วยงานนั้นมันมีประโยชน์ไหม เป็นหลัก
อืม
นะครับส่วนการสรรหาเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะผมถามอาจารย์ว่าถ้าใช้ตรรกะว่ากลัวว่าการสรรหาไม่ดี
ยุบ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีรัฐบาลที่มีรัฐมนตรีเข้ามาแล้วไม่ดีต้องยุบรัฐบาลไหม
อืม
นะครับหรือข้าราชการมาดำรงตำแหน่งสูงๆเนี่ยปลัดกระทรวงบางกระทรวงโอ้ดูแล้วต้องยุบกระทรวงไหมไม่ใช่วิธีคือต้องไปแก้ว่าจะทำยังไงให้กระบวนการสรรหา มันดีขึ้น หรือการได้มาซึ่งคนที่จะมาดำรงตำแหน่งมันดีขึ้น มันเป็นคนละประเด็นกับการที่จะบอกว่าให้ไปยุบหน่วยงานนั้น
จะได้มีเวลาเท่านี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ